ทานพร้อมกันค่ะทุกคน หนึ่ง สอง สาม
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel เชฟแว่น and มนุษย์เมียนะครับเพื่อติดตามไอเดียทำอาหารใหม่ๆอย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับ กดไลค์เชฟแว่นด้วยนะ ส่วนผสมนะครับก็จะมีแค่มันฝรั่งครับน้ำส้มสายชู ขั้นตอนแรกนะครับให้เราทำการปอกมันฝรั่งก่อนนะครับ หลังจากที่เราปอกมันฝรั่งเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เราไปแช่น้ำครับ แล้วเราก็ทำการปอกมันฝรั่งไปเรื่อยๆเลยนะครับปอกไปจนหมดเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับให้เราทำการฝานมันฝรั่งครับฝานบางๆนะครับวิธีการฝานไม่ยากครับใช้มีดสองคมเนี่ยครับ หรือถ้าเกิดใครมีที่ขูดก็ใช้ที่ขูดได้นะครับและวิธีการฝานนะครับคือให้เราฝานจากทางหัวลงไปครับ อย่าฝานทางนี้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราฝานทางหัวไปเวลาทอดมันยังยังเป็นแผ่นสวยอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดเราฝานทางยาวไปอย่างนี้เลยมันจะงอครับเวลาเราทอดนะครับ ลักษณะแผ่นที่ฝานออกมามันจะบางอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็จะใสๆอย่างนี้นะครับ เอาละครับนี่คือมันที่เราทำการฝานไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้มาประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราไปทำการล้างกันเลยครับ เวลาล้างนะครับก็ล้างด้วยน้ำเปล่าธรรมดาเนี่ยครับเป็นการล้างเอาพวกตัวแป้งที่อยู่ในตัวมันของเราออกด้วยนะครับ นี่คือมันฝรั่งที่เราไปล้างน้ำมาแล้วนะครับสองรอบขั้นตอนต่อไปนะครับให้เราเตรียมน้ำเปล่ามาครับแล้วก็ใส่น้ำส้มสายชูที่เราเตรียมไว้ครับแล้วก็กวนส่วนผสมให้เข้ากันครับหลังจากที่เราผสมน้ำเปล่ากับน้ำส้มสายชูเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปให้นำมันฝรั่งของเราครับที่เราทำการล้างไว้เรียบร้อยเมื่อกี้นะครับนำไปแช่เลยครับ แช่ไว้ประมาณสิบนาทีนะครับแล้วเดี๋ยวอีกสิบนาทีเรามาเจอกันครับ เอาละครับหลังจากที่เราแช่น้ำส้มสายชูมาแล้วเป็นเวลาประมาณสิบนาทีนะครับขั้นตอนต่อไปให้เราซาวขึ้นมาเลยครับเอามาพักไว้ให้สะเด็ดน้ำครับ เดี๋ยวรอให้ตัวมันของเรานะครับสะเด็ดน้ำก่อนนะครับแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาทอดกันนะครับ นี่คือมันฝรั่งที่เราผึ่งให้สะเด็ดน้ำแล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปเราจะไปทำการทอดกันเลยนะครับสำหรับวิธีการทอดนะครับให้เรานำมันฝรั่งมาก่อนครับแผ่นหนึ่งนะครับเอาไปลองเทสดูนะครับถ้าเกิดจะใช้ได้คือต้องให้พอลงไปปุ๊บแล้วมันฟูขึ้นมาเลยนะครับ อ่าอย่างนี้คือใช้ได้ครับ แล้วเราก็ทอดต่อไปเรื่อยๆเลยครับจนกว่าจะสุกนะครับแล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันจะสุกแล้วนะครับวิธีการสังเกตคือตัวมันฝรั่งครับที่เราลงไปทอดนะครับมันจะไม่มีฟองออกมาแล้วนะครับถ้าเกิดยังมีฟองอย่างนี้อยู่คือมันยังไม่สุกดีนะครับต้องรอให้แบบไม่มีฟองเลยนะครับ
Okay.
ต่อไปแล้วก็ทยอยทอดเลยครับ หลังจากที่เราใส่มันฝรั่งลงไปแล้วนะครับเราอย่าเพิ่งกลับอย่าเพิ่งคนมันนะครับให้มันแตกตัวออกมาก่อนนะครับแล้วก็ค่อยพลิกกลับด้านครับ อ่าได้สักพักหนึ่งแล้วเราค่อยพลิกกลับด้านครับ ก็คือหลังจากที่เราสังเกตฟองไปแล้วนะครับฟองไม่ค่อยมีแล้วแล้วตัวมันฝรั่งนะครับก่อนทอดมาครับมันจะขุ่นๆอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่พอเราทอดมาปุ๊บแผ่นมันจะเริ่มใสๆครับ อันนี้คือไม่ค่อยมีฟองแล้วนะครับทีนี้เราก็ตักขึ้นมาเลยครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับทีนี้เราก็ไปพักให้สะเด็ดน้ำมันบนตะแกรงเลยนะครับ ระหว่างที่เรารอชุดแรกให้มันสะเด็ดน้ำมันนะครับเราก็มาทอดชุดต่อไปได้เลยครับ ค่อยๆทยอยทอดนะครับอย่าทอดทีเดียวเยอะนะครับเดี๋ยวจะสุกไม่ทั่วถึงครับ
และนี่ก็เป็นมันฝรั่งทอดแบบโฮมเมดนะคะ เดี๋ยวเราจะลองมาชิมให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่ทานพร้อมกันค่ะทุกคน หนึ่ง สอง สาม อือหือ เฮ้ย เอาตรงๆนะ คือกินแล้วลืมไปเลย มันฝรั่งทอดที่อยู่ตามร้านสะดวกซื้ออะสู้แบบนี้ไม่ได้นะ ที่เด่นมากๆเลยก็คือความมันนะคะ คือพอเคี้ยวไปแล้วแบบมันยิ่งเคี้ยวยิ่งมันอะเมื่อสักครู่นี้นะคะ เราลองเอาไปชั่งดูแล้วนะคะ กล่องนี้ชั่งมาแล้วได้ สามสิบห้า กรัมนะคะ เราก็จะเอาฝาโดมนะคะ เป็นฝาโดมแบบไม่เจาะรูแบบนี้ แหมพอกดกึ๊บไปนะคะ มันก็จะล็อกแน่นหนาเลยเนาะน่าจะเป็นอีกหนึ่งไอเดียที่ดีเลยที่เราจะเอามาฝากให้กับคนดูในช anel เราด้วยเช่นกันนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆเช่นกันนะคะ โอ้โห เสียงกรอบมาก แล้วจะบอกคุณผู้ชมว่าอันนี้ผ่านไปประมาณชั่วโมงครึ่งแล้วนะคะ อร่อยมากๆนะคะ แล้ววันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำกุยช่ายทอดสไตล์ชลบุรีค่ะ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งเมนูที่กำลังฮิตเลยทีเดียวนะ
กดไลค์เชฟแว่นด้วยนะ สำหรับวิธีการทำไส้นะครับนี่คือกุ้ยช่ายของเราครับล้างน้ำทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะมาหั่นครับตรงก้านๆนี้มันแข็งไปเราก็ตัดทิ้งไปนะครับ จะได้ลักษณะใบมาประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็หั่นครับ เดี๋ยวต่อไปจะเป็นวิธีการลวกกุ้ยช่ายนะครับอันดับแรกครับใส่เกลือลงไปครับครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ที่เราต้องลวกกุ้ยช่ายเพราะว่ามันจะได้ไม่มีกลิ่นเหม็นเขียวนะครับเวลาไปผัดไปทานนะครับพอใส่เกลือลงไปแล้วครับน้ำเดือดแล้วนะครับทีนี้ใส่น้ำมันลงไปอีกประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะครับ ทีนี้นำกุ้ยช่ายของเราลงไปลวกได้เลยครับ อันนี้จะเป็นวิธีการล้างกลิ่นเหม็นเขียวของกุ้ยช่ายออกนะครับแล้วก็จะคงสีให้มันเข้มสวยอยู่ตลอดนะครับลวกไม่นานครับแค่นี้พอครับ เสร็จแล้วก็ตักกุ้ยช่ายของเราเอาขึ้นไปนอกน้ำได้เลยครับ นี่นะครับทีนี้ก็รอให้เขาสะเด็ดน้ำครับเดี๋ยวต่อไปจะเป็นวิธีการผัดไส้กุ้ยช่ายนะครับอันดับแรกใส่น้ำมันลงไปครับประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ รอให้น้ำมันร้อนนิดนึงนะครับพอน้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะครับทีนี้ใส่กระเทียมสับครับ ลงไปผัดให้หอมเลยนะครับ พอกระเทียมของเราเริ่มมีกลิ่นแล้วนะครับทีนี้ใส่ตั้งฉ่ายครับ เอาลงไปผัดรวมเลยนะครับ เสร็จแล้วใส่กุ้ยช่ายครับ ทีนี้ปรุงรสชาติด้วยเกลือครับ แล้วก็ตามด้วยผงปรุงรสรสหมูนะครับ แล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันได้เลยครับ เรียบร้อยแล้วครับไส้กุ้ยช่ายของเราครับเดี๋ยวต่อไปเราจะมาทำแป้งกันเลยนะครับอันดับแรกครับให้เราใส่ส่วนผสมของแป้งไปให้หมดเลยนะครับที่เป็นของแห้งนะก็จะมีแป้งมันนะครับ แป้งข้าวเหนียว แป้งเท้ายายม่อมแป้งข้าวเจ้า เกลือ น้ำตาลทรายเสร็จแล้วคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันก่อนนะครับ พอผสมทุกอย่างเข้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตามด้วยน้ำมันครับ เสร็จแล้วก็น้ำเปล่าครับ ยังไม่ได้เปิดไฟนะครับตอนนี้ คนจนกว่าแป้งจะละลายเลยนะครับ พอทุกอย่างละลายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปครับให้เราเปิดแก๊สครับเปิดด้วยไฟอ่อนสุดเลยนะครับเปิดเป็นไฟอ่อนสุดเลยนะแล้วก็คนไปเรื่อยๆครับคนจนกว่าแป้งจะสุกนะครับห้ามหยุดคนนะครับถ้าเกิดหยุดคนแป้งไหม้ได้นะครับขั้นตอนนี้ต้องระวังนะครับด้วยไฟอ่อนเลยนะอ่อนสุดเลยนะครับ อันนี้หลังจากเราตั้งไฟอ่อนมาประมาณแปดนาทีนะครับตัวแป้งก็จะเริ่มสุกนะครับเริ่มเกาะตัวกันเป็นก้อนแล้วนะครับแล้วก็อย่าหยุดมือครับแล้วก็คนไปเรื่อยๆเลยครับ แนะนำว่าให้เป็นกระทะเทฟลอนนะครับหรือไม่ก็กระทะทองเหลืองก็ได้นะครับเพราะจะทำให้แป้งไม่ติดกระทะด้วยนะครับ เอาละครับได้ประมาณนี้แล้วนะครับแป้งเราเต็มที่แล้วนะครับทีนี้เราก็ปิดแก๊สครับแล้วก็ตะล่อมบางให้เป็นก้อนนะครับ นี่เราก็มาพักใส่กระมังไว้ครับพักใส่กระมังอย่างนี้ครับรอให้เขาคลายความร้อนออกจากตัวแป้งนิดนึงนะครับเสร็จแล้วเราค่อยมาปั้นขึ้นรูปกันครับ หลังจากที่ตัวแป้งของเราเย็นตัวลงแล้วนะครับทีนี้เรามานวดพร้อมกันกับแป้งนวลเลยนะครับ ให้มันขึ้นรูปนะครับนวดไปเรื่อยๆเลยนะครับจนกว่าแป้งมันจะเนียนขึ้นนะครับ นำแป้งส่วนที่เราปั้นไว้นะครับขึ้นรูปมาอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ก่อนครับพักใส่กระมังหรือใส่ภาชนะอย่างอื่นก็ได้นะครับเราแบ่งแป้งออกมานะครับประมาณนี้นะเสร็จแล้วก็มาไว้บนถาดครับซึ่งบนถาดนี้เรามีแป้งนวลอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็มาปั้นๆครับปั้นแล้วคลึงๆเอานะครับ ให้เราหาแก้วมาครับหรือไม่ก็ตัวกดคุกกี้ได้นะครับอันนี้เราใช้แก้วนะครับปากแก้วเนี่ยครับครอบลงไปเลยครับ ก็จะได้ขนาดแผ่นที่เท่ากันนะครับ แล้วก็เลาะออกครับ แล้วเราก็จะได้แผ่นกุ้ยช่ายมาประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็นำไปพักไปก่อนครับซึ่งวิธีการห่อก็คือเราตักกุ้ยช่ายมาประมาณหนึ่งช้อนชาครับแล้วเราก็พับครึ่งมาตรงนี้นะครับ แล้วก็บีบปลายๆครับ บีบให้มันติดๆกันเลยนะครับ นี่นะ
เนื่องจากว่าอันนี้มันเป็นแบบแผ่นกุยช่ายไม่ใช่พวกขนมปั้นขิบนะคะ เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องแบบไปกลีบตรงปลายมันให้สวยงามเนาะ เอาแค่แบบว่ากดแล้วก็แอบบิดนิดนึงพอนะคะ
นี่ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ
นี่สวยงามมากเลย
ส่วนวิธีการเก็บนะครับ ก็คือให้ใช้ผ้าขาวบางชุบน้ำหน่อยครับเอาให้หมาดๆนะ แล้วก็มาคลุมปิดไว้ครับกันตัวกุ้ยช่ายของเราแห้งนะครับ ให้เราลองก่อนนะครับ แผ่นหนึ่งเนาะว่าน้ำมันร้อนได้ที่หรือยังนะครับ อ่า อย่างนี้คือได้นะครับ แล้วก็ทอดเลยครับ แล้วก็ทยอยพลิกกลับด้านดูครับ อันไหนที่มันโป่งๆแล้วคือลงรอบแรกๆครับ แล้วเราก็พลิกกลับด้านได้เลยนะครับ พอแป้งเริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะครับ ประมาณนี้เนาะเราก็ตักขึ้นมาพักบนตะแกรงได้เลยนะครับ นี่นะครับ สีจะเปลี่ยนไปประมาณนี้นะครับ แล้วก็นำมาพักไว้บนตะแกรงได้เลยครับ แล้วนี่ก็คือหน้าตากุ้ยช่ายของเรานะครับ เสร็จแล้วเราก็ทอดส่วนที่เหลือให้หมดเลยครับ
ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับกุยช่ายทอดสไตล์ชลบุรีนะคะ นี่ตากล้องก็หม่ำเหมือนกันนะคะ ด้วยความที่เราใส่ผงไปด้วยนะ มันทำให้หมูไม่แห้งนะคะ
ใช่ครับ
อืม แล้ววันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำขนมปังหน้าหมูสูตรไม่อมน้ำมันค่ะ ซึ่งสูตรนี้นะคะ เพื่อนเราทำขายอยู่ในห้างแห่งหนึ่งนะ บอกเลยค่ะว่าได้เคล็ดลับมาแบบเต็มๆเลย เผื่อว่าเพื่อนๆคนไหนอยากไปทำขายตามบ้าง ก็อย่าลืมดูให้จบนะคะ
เพื่อติดตามไอเดียทำอาหารใหม่ๆ อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับ กดไลค์เชฟแว่นด้วยนะ อันดับแรกนะครับ เรามาโขลกสามเกลอก่อนเนาะ ซึ่งในสามเกลอก็จะมีรากผักชีกระเทียมพริกไทยนะครับ ตำให้ละเอียดแบบนี้เลยนะครับ ทีนี้เราก็มาผสมหน้าหมูกันเลยนะครับ นำหมูมาใส่ในภาชนะที่เราจะใช้ผสมนะครับ ตามด้วยสามเกลอ น้ำตาลทราย ผงปรุงรส ซีอิ๊วขาว น้ำปลา ผงแอคคอร์ด น้ำมันหอย เสร็จแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันได้เลยนะครับ หลังจากคลุกเคล้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตามด้วยไข่ไก่ครับ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกรอบนึงครับ สำหรับไข่ไก่อย่าใช้ลูกใหญ่มากเกินไปนะครับ ไม่อย่างนั้นมันจะเหลวไปเนาะ
อันนี้เราก็หมักทิ้งไว้ก่อนสักสิบนาทีนะคะ แล้วค่อยเอามาใช้ค่ะ เพื่อให้ผงแอคคอร์ดได้ทำงานก่อนเนาะ
แล้วเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะมาหั่นขนมปังรอเลยนะครับ แผ่นใหญ่ๆอย่างนี้เราหั่นสี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ หรือถ้าเกิดเพื่อนๆมีมีดตัดขนมปังก็ใช้มีดตัดขนมปังดีกว่านะครับ อย่างนี้เลยนะครับ หั่นสี่เลยนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนไม่ได้ใช้หม้อทอดของ Ultima Cosa ก็แนะนำว่าให้นำตัวขนมปังไปตากแดดไว้ก่อนนะครับ สักหนึ่งวันนะครับ แต่ถ้าเกิดใครใช้หม้อทอดไร้น้ำมันของ Ultima Cosa ก็ไม่ต้องนำไปตากครับ นำมาทำได้เลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้จะไม่มีอมน้ำมันอยู่แล้วครับ แล้วเดี๋ยวต่อไปเราจะมาหั่นผักให้รอกันเลยนะครับ
หอมแดงนี่เอาไว้ทำน้ำจิ้มอาจาดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ วันนี้เราจะใช้เป็นพริกมันนะครับ เป็นพริกแดงเม็ดใหญ่นะครับ ที่เราหั่นแฉลบแฉลบยาวๆอย่างนี้เพราะว่าเราจะใส่ในตัวหน้าหมูนะครับ ส่วนนี้เอาไว้โรยในหน้าหมูนะครับแล้วเดี๋ยวต่อไปเราจะมาหั่นส่วนที่จะทำน้ำจิ้มนะครับถ้าเกิดส่วนจะทำน้ำจิ้มเราก็ต้องหั่นให้สั้นลงนะครับก็ประมาณนี้ครับให้เป็นแว่นๆอย่างนี้เลยนะครับ และนี่ก็คือหน้าตาของพริกที่เราหั่นไว้นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นพริกที่เอาไว้โรยในหน้าหมูนะครับส่วนฝั่งนี้จะไว้ทำน้ำจิ้มนะครับ หรือว่าเพื่อนๆจะหั่นแค่ครึ่งเดียวก็ได้นะครับมันจะได้ออกมาลักษณะเป็นแบบครึ่งวงกลมนะครับอันนี้เราหั่นเป็นชิ้นเล็กๆอย่างนี้เลยอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะครับหยิบขนมปังมาหนึ่งแผ่นนะเสร็จแล้วก็ตักหมูครับประมาณอย่างนี้นะเอามาโปะหน้าได้เลยครับ ก็จะได้หน้าตามาประมาณนี้นะครับ
คืนนี้ต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะคะว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเอาไปทอดน้ำมันเนี่ยปกติแล้วเขาจะต้องเอาไข่มาชุบมันอีกรอบหนึ่งนะคะเนื่องจากว่าสูตรนี้เราจะใช้กับหม้อทอดไร้น้ำมันอัลติมาคอซ่าเราก็เลยไม่จำเป็นต้องเอาไข่มาชุบเนาะ
แล้วเราก็เอาพริกแดงครับพริกมันใหญ่ของเราเนี่ยครับโปะหน้าไปจะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับแล้วเราก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยครับจนกว่าไส้ของเราจะหมดนะครับเวลาตักไส้ไม่ต้องตักเยอะนะครับถ้าเกิดเราทำขายเราตักมาประมาณช้อนชาพอนะครับประมาณนี้นะครับแล้วเราก็เกลี่ยให้มันเสมอกันด้วยนะครับพอเกลี่ยเสมอกันเสร็จแล้วก็นำพริกแดงของเราครับมาประดับตกแต่งเนาะหรือถ้าเกิดจะให้สวยนะครับก็ใส่ผักชีไปอย่างนี้ก็ได้นะครับหลังจากที่เราทำขนมปังหน้าหมูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะนำมาเรียงใส่หม้อทอดไร้น้ำมันของเรานะครับซึ่งจะเป็นประมาณนี้นะครับ
นี่โอ้โหน่ากินมากเลย
อ่าเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเตรียมตัวทอดได้เลยครับวิธีการนะครับก็คือเอาใส่เครื่องครับ เปิดเครื่องนะครับแล้วก็ตั้งอุณหภูมิครับ ไว้ที่หนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับใช้เวลาประมาณแปดหรือสิบนาทีก็ได้นะครับเราตั้งไว้ที่เก้านาทีแล้วกันเนาะเสร็จแล้วก็ปล่อยให้เครื่องรันทำงานได้เลยครับ
งั้นเดี๋ยวอีกเก้านาทีกลับมาเจอกันค่ะ อันนี้ก็ครบเวลาแล้วนะคะนี่ มันก็จะมีเสียงร้องบอกอย่างนี้นะคะ นี่โอ้ สีสวยมากอืมหอมมากๆเลยก็ออกมาแล้วก็ไปวางบนตะแกรงก่อนนะ
ให้เรามาทำน้ำจิ้มอาจาดรอกันเลยนะครับส่วนผสมมีไม่มากครับอันดับแรกนำน้ำเปล่ามาใส่ในกระทะได้เลยตามด้วยน้ำตาลทรายครับแล้วก็เคี่ยวให้น้ำตาลทรายละลายเลยนะครับ พอน้ำตาลทรายเริ่มละลายแล้วนะครับทีนี้ให้เราใส่น้ำส้มสายชูครับแล้วก็ตัดรสชาติด้วยเกลือนิดหน่อยครับ แล้วทีนี้เราก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะครับ พอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันเรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็ปล่อยให้เขาเดือดแป๊บหนึ่งครับ พอเริ่มเดือดแล้วทีนี้เราก็ปิดแก๊สได้เลยครับน้ำจิ้มที่เราทำไว้เมื่อกี้นะครับพริกมันที่เราหั่นไว้เอามาใส่ครับ ตามด้วยแตงกวาครับ ตามด้วยหอมแดงครับ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันได้เลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับน้ำจิ้มอาจาดของเราเดี๋ยวเรามาตักน้ำจิ้มใส่ถ้วยสองออนกันเลยนะครับ เน้นที่ตัวผักก่อนนะ ประมาณนี้นะครับทีนี้เราก็มาจัดใส่กล่องกันเลยนะครับจัดเรียงให้ดีๆเลยนะครับ
อืมน่ากินมากเลย
เสร็จแล้วเราก็ปิดกล่องครับพร้อมด้วยน้ำจิ้มอาจาดวางไปข้างบนอย่างนี้เลยครับ
อืม ซึ่งสูตรนี้นะคะน้ำจิ้มเนี่ยรสชาติจัดจ้านแซ่บมากค่ะ
อือหือ
มาตามคำเรียกร้องแล้วค่ะเราจะพาเพื่อนๆมาทำปอเปี๊ยะทอดค่ะ ซึ่งมีคนดูขอมาเยอะมากๆนะคะแต่ว่ากว่าเพื่อนเราจะใจอ่อนให้สูตรมานี่ก็โอ้โหตื้อกันอยู่นานเลยละค่ะสูตรนี้คนขายเขาทำขายอยู่จริงๆเลยนะคะแล้วก็ขายดีมากๆเลยล่ะถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีไอเดียว่าจะทำอะไรขายก็ลองไปฝึกทำดูได้นะคะ
เดี๋ยวเราจะมาทำน้ำจิ้มกันก่อนเลยนะครับใส่กระเทียมลงไปในครกได้เลยครับ ตามด้วยพริกจินดาแดงครับ พอเราโขลกพริกกับกระเทียมเสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็นำมาพักไว้ก่อนได้เลยนะครับ ใส่น้ำเปล่าลงไปในหม้อได้เลยครับ ตามด้วยน้ำส้มสายชูนะครับ เสร็จแล้วให้เราใส่น้ำตาลทรายไม่ขัดสีนะครับ และเราก็จะใช้ไฟกลางนะครับเคี่ยวจนน้ำตาลทรายละลายนะครับ พอน้ำตาลทรายของเราเริ่มละลายเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปให้เราใส่พริกกับกระเทียมที่เราโขลกไว้ครับ ตามด้วยน้ำกระเทียมดองครับซอสพริกศรีราชาตัดเค็มด้วยเกลือนิดหน่อยนะครับ ผงชูรสครับ แล้วก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ สำหรับตัวถั่วลิสงนะครับเดี๋ยวเราจะโขลกเอาไว้โรยหน้านะครับ ทีนี้ให้เราใส่แบะแซครับ แล้วเราก็คนอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าแบะแซของเราจะละลายเลยนะครับ รอให้ตัวน้ำจิ้มของเราเดือดสักพักหนึ่งนะครับแล้วก็ปิดแก๊สได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาหั่นรากผักชีไว้รอเลยนะครับเพราะว่าเวลาที่เราไปโขลกเป็นสามเกลอนะครับมันจะได้แหลกง่ายๆหน่อยนะครับ สำหรับตัวเห็ดหอมที่เราไปแช่น้ำนะครับจะเป็นเห็ดหอมแห้งนะแล้วเราก็มาหั่นซอยได้เลยครับ เราจะมาขูดกระหล่ำกันนะครับใช้ที่ขูดแบบนี้นะครับ แล้วก็ขูดอย่างนี้ได้เลยครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาขูดแครอทกันนะครับใช้ที่ขูดเป็นแบบนี้เลยนะครับแล้วก็วางลงไปประมาณสี่สิบห้าองศานะครับแล้วก็ค่อยๆขูดลงมาครับ แต่ว่าขั้นตอนนี้ต้องไวนิดนึงนะครับถ้าเกิดช้ามันจะติดติดขัดๆอย่างนี้ทำให้เส้นออกมาไม่สวยได้นะครับ เราก็ขูดอย่างนี้ไปเรื่อยๆได้เลยครับ ต่อไปเราจะมาโขลกสามเกลอกันนะครับอันดับแรกครับให้เราใส่พริกไทยเม็ดลงไปในครกก่อนเลยนะครับ วนๆครับให้พริกไทยเม็ดของเราแหลกๆก่อนนะครับแล้วค่อยโขลก ทีนี้ให้เราใส่รากผักชีตามลงไปครับ วิธีการผัดไส้นะครับให้เราใส่น้ำมันลงไปก่อนครับประมาณสองช้อนโต๊ะนะครับพอน้ำมันของเราเริ่มร้อนแล้วนะครับต่อไปให้เราใส่สามเกลอที่เราโขลกไว้เมื่อกี้ครับ แล้วเราก็ผัดสามเกลอให้หอมเลยนะครับ พอสามเกลอของเราเริ่มสุกเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ให้เราใส่หมูสับผัดกับสามเกลอให้เข้ากันได้เลยนะครับ พอเราผัดหมูจนสุกเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปใส่เห็ดหอมลงไปครับ ตามด้วยแครอทนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันได้เลยนะครับ ทีนี้ตามด้วยกะหล่ำซอยครับ ตามด้วยถั่วงอกครับ พอถั่วงอกของเราสุกเรียบร้อยแล้วทีนี้ให้เราใส่วุ้นเส้นตามลงไปได้เลยนะครับ แล้วทีนี้เรามาปรุงรสชาติด้วยน้ำมันหอยครับ ตามด้วยน้ำตาล แล้วก็ปรุงรสด้วยผงปรุงรสรสหมูนะครับ แล้วก็ผงชูรสครับ เสร็จแล้วเราก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันได้เลยนะครับ แล้วเราก็นำไส้ที่เราผัดเสร็จแล้วไปพักไว้ก่อนครับ ให้มันเย็นตัวลง เสร็จแล้วเราก็ค่อยมาห่อปอเปี๊ยะกันครับสำหรับวิธีการห่อปอเปี๊ยะนะครับ ให้เรานำแผ่นแป้งปอเปี๊ยะมาครับ จะสังเกตเห็นว่ามีอยู่สองด้านนะครับ ฝั่งเรียบกับฝั่งที่ไม่เรียบนะครับ ให้เรานำฝั่งที่ไม่เรียบขึ้นมาครับ แผ่ออกให้ทั่วนะครับ แล้วก็ตักไส้ขึ้นมาหนึ่งช้อนโต๊ะครับ แล้วก็วางลงไปนะครับ แล้วก็เกลี่ยๆครับ ให้ออกมาเป็นทรงนะครับ แล้วเราก็พับม้วนลงไปครับ พับด้านข้างเข้าหากันนะครับ ม้วนลงมาก่อนรอบนึงครับ แล้วก็นำไข่ขาวมาทาครับ เสร็จแล้วเราก็ม้วนทับอีกนึงครับ เราก็จะได้หน้าตาปอเปี๊ยะมาประมาณนี้นะครับ ห่อไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะครับ วิธีการทอดนะครับ ให้เราตั้งน้ำมันให้ร้อนด้วยไฟกลางนะครับ ใส่ตัวปอเปี๊ยะที่เราห่อไว้ลงไป แล้วก็ทอดให้เหลืองสุกน่ารับประทานได้เลยนะครับ เวลาทอดไม่ต้องทอดเยอะนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวตัวแป้งจะติดกันครับ และก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับปอเปี๊ยะทอดของเราครับ หน้าตาจะประมาณนี้เลยเนาะ
พอวางผักเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะเอาน้ำจิ้มมาวางไว้อย่างนี้เลย สำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะมารับชม แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ